ราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา
กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย สมัยสมเด็จพระเพทราชา กษัตริย์องค์ที่ สามสิบ แห่งกรุงศรีอยุธยา การติดต่อกับต่างประเทศเริ่มเสื่อมลงเป็นลำดับ เนื่องจากสาเหตุทั้งภายในและภายนอกประเทศ ครั้นถึงรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ กษัตริย์องค์ที่ สามสิบสาม แห่งกรุงศรีอยุธยา บ้านเมืองกลับเจริญขึ้นอีกครั้ง ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง จนกล่าวได้ว่า ยุคสมัยของพระองค์นับเป็นยุคทองของศิลปวิทยาการ ประเทศที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ คือประเทศศรีลังกา ลังกาส่งคณะทูตมากรุงศรีอยุธยา เพื่อทูลขอพระสงฆ์ไปฟื้นฟูพระพุทธศาสนา อันเป็นที่มาของลัทธิสยามวงศ์
ในที่สุดกรุงศรีอยุธยาก็ได้เสียเอกราชแก่พม่าอีกเป็นครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ ในรัชสมัยของสมเด็จพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์หรือสมเด็จพระเจ้าเอกทัต กษัตริย์องค์ที่ สามสิบสี่ แห่งราชวงศ์บ้านภูหลวง ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยาราชธานี
ในสายตาของชาวต่างชาติแล้ว กรุงศรีอยุธยาเป็นมหานครอันยิ่งใหญ่ ที่มีพระราชวังเป็นศูนย์กลาง พ่อค้าชาวฮอลันดาที่เข้ามากรุงศรีอยุธยาในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ได้บันทึกไว้ว่า กรุงศรีอยุธยาเป็นนครที่ใหญ่โตโออาวิจิตรพิสดาร และพระมหากษัตริย์สยามเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในภาคตะวันออกนี้ดังภาพวาดในแผนที่การเดินทางของชาวตะวันตก ที่เดินทางมายังกรุงศรีอยุธยาในแต่ละยุค